10 สิงหาคม 2567 นะครับ เช้าวันนี้กับบ่อปลาคาร์ฟ ในสภาพน้ำใสๆนะครับ แต่สิ่งที่เราพบ วันนี้คือแมวหนึ่งตัว และการจากไปของปลาคาร์ฟนะครับ การจากไปของปลาคาร์ฟ หนึ่งตัวเช่นกัน เป็น ชิโร่นะครับชิโร่โอซุริ น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 24 ชั่วโมง นะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 55 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับปลาคาร์ฟกับนักเลี้ยงนะครับ ปลาคาร์ฟตัวนี้เป็นปลาคาร์ฟ ญี่ปุ่นนะครับผมจำไม่ได้ว่ามาจาก ค่ายไหนนะ ซื้อมาจากขอนแก่นนี่แหละครับ ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเรานี่แหละ ก็เดี๋ยวคงต้องฌาปนกิจ ไปตามระเบียบนะครับการจากไปของปลาคาร์ฟเป็นเรื่องธรรมดา การสูญเสียนะครับช่วงหน้าฝน บ่อกลางแจ้ง 100% 1 ปีก็จะมีการสูญเสียไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ต้องทำใจ เดี๋ยวเราจะหาที่ <coughs> ฌาปนกิจให้เขา ครับน้องปลาคาร์ฟสุดสวยของเรา นะครับ ว่าจะเอาไว้ตรงไหนดี ตอนนี้วี่แววที่กำลังจะสูญเสียก็มีอยู่นะครับมีเห็นลำไรแล้วล่ะ อีกตัวหนึ่ง ฮิอุซุริ ลายพลอยแล้วครับตัวนี้ หลังเริ่มลอกนะฮะ ไม่รู้จะรักษายังไง คือบ่อผม มันเป็นบ่อค่อนข้างจะใหญ่ การจับปลาค่อนข้างจะลำบากนะครับปัจจุบันก็มี อวนนะครับไว้ลาก อวนนี้ ก็เอาไว้ลากเวลาจะจับปลา โอเค การจากไปนะครับต้องทำใจ กับปลาคาร์ฟเดี๋ยวก็จะ จัดการกันอีกทีว่า เราจะฝังอะไรยังไงตรงไหน ปลาตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมมาน่าจะประมาณสักปี ประมาณปีกว่าๆนะครับ จากตัวเล็กๆไซส์ประมาณสัก20 เซน15 เซน20 เซนนี่ปีกว่าๆแล้ว ยาวเลย จากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็เลี้ยงกันต่อไป ทำใจครับปลาคาร์ฟกับการจากไปเป็นเรื่องธรรมดา โอเค ให้ชมเฉยๆนะครับไม่มีอะไรไม่มีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงก็ ไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ คลิปนี้สั้นๆครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ